สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับวันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันพฤหัสที่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์แล้วนะครับหลังจากเมื่อวานก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็สุขสันต์วาเลนไทน์ย้อนหลังด้วยเมื่อวานก็ลืมไปเลยนะครับในส่วนของวันนี้นะครับตลาดทองคำนะครับค่อนข้างมีตลาดมีข่าวค่อนข้างสำคัญหลายข่าวเลยนะครับเมื่อวานพูดไปแล้วนะครับลองลองไปย้อนดูได้นะน่าจะช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปในหลายข่าวเลยนะครับวันนี้ราคาทองคำน่าจะมีการเลือกทางนะครับในส่วนของทองคำที่เราคุยกันนะตั้งแต่ก่อนผมไปเที่ยวนะครับตั้งแต่ช่วงนู้นเลยอ่ะผมเปิดนิดนึงนะอันนี้อันปัจจุบันเนี่ยสักครู่นะที่เราคุยกันตั้งแต่น่าจะสิ้นเดือนมกรานะครับราคาทองคำผมบอกว่าถ้าย่อมาตรงนี้มันมีลุ้นขึ้นอีกขาหนึ่งปรากฏว่ามันก็พรวดลงมานะแล้วก็ดีขึ้นไปใครที่ได้บายตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบเหรียญได้แล้วก็ไปถึงเป้าที่ผมบอกว่าประมาณสองศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรตรงเนี้ยสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบคลื่นของชุดนี้ได้ปรากฏว่าพอไม่ผ่านปุ๊บมันก็ทิ้งตัวลงมาใครที่เป็นดัก sell หรือ short ผมก็ได้โพสต์ต่อว่าใครที่ sell short ต่อมาก็ยินดีด้วยปรากฏว่าราคาก็ทิ้งตัวลงมาเลยแล้วก็หลุดปัจจุบันในหลุดตรงนี้ไปแล้วด้วยใครที่ยังถืออยู่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันบ้างนะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเทรดด้วยกันนะครับเราจะมีในส่วนของตัวอ่าตรงนี้ด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัวกลุ่มเพื่อคุยแผนนะครับอัปเดตมุมมองของแต่ละคลื่นรวมถึงไอเดียในการเทรดนะครับกดคำว่าตรงนี้ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดูนะครับในส่วนของคนที่ใช้บัญชี Exness อยู่นะครับก็อยากให้แจ้งย้ายผู้ดูแลมาอยู่ด้วยกันได้ก็จะดูแลในเรื่องของระบบการฝากถอนในเรื่องของในเรื่องของไอเดียในการเทรดมุมมองการเทรดเนี่ยสิ่งที่เทรดที่ท่านจะได้เพิ่มเติมก็ลองทักเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถึงขั้นตอนการย้ายนะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นลงเทรด Crypto หรือว่าทองคำก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยจะมีให้เทรดทั้งหุ้นอเมริกานะครับดัชนีหุ้นยุโรปดัชนีหุ้นจีนนะครับเป็นดัชนีเป็นอาหางเสงอะไรนะเป็นดัชนีตัวหุ้นดัชนีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหุ้นนี่เป็นตัวดัชนีแล้วก็หุ้นอเมริการวมถึงทองคำ Crypto น้ำมันมีหมดนะครับประมาณนี้เดี๋ยววันนี้พูดกันคร่าวๆก่อนนะวันนี้เวลาน้อยนะพอดีเดี๋ยวต้องไปข้างนอกแต่แวะมามาอัดคลิปให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีข่าวสำคัญคืนนี้เผื่อเป็นไอเดียมุมมองให้กับพี่ๆเพื่อนๆท่านได้นะครับก็ภาพใหญ่นะครับคร่าวๆนะครับที่เราตามกันของ Time Frame Month เนี่ย เราตามเคสที่ยังไม่จบนะครับ ก็คือตอนเนี้ยสัญญาณของเคสที่จบเริ่มเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วจากเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ที่เหลือประมาณ สิบสี่ วันนะ แต่ไม่ได้ confirm นะ เริ่มส่งสัญญาณการพักตัวมาแล้ว ก็เป็นอันว่าที่เราตามเคสของ A B เนี่ย เพื่อขึ้น C หรือเป็น หนึ่ง เป็น สอง เพื่อขึ้น สาม เนี่ย ตอนเนี้ยถ้าจะขึ้นขึ้น สาม เนี่ย ผมให้จิตมันไม่ใช่ แต่ถามว่ายังพอรับได้อยู่ไหม พอรับได้ เดือนถัดไปควรขึ้นเป็นแท่งเขียวยาวๆเนี่ย อันเนี้ยอ่ะพอลุ้นพอลุ้นได้อยู่ แต่ตอนนี้น้ำหนักผมใช้น้ำหนักไปที่เคส C มากกว่า ก็คือ A B C อาจจะย่อขา X หรือเปล่า หรืออีกเคสหนึ่งถ้าจะเป็นขึ้น สาม ก็คือเคสที่เราให้น้ำหนักก็คือเคสที่ไม่จบ อ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูคร่าวๆแล้วกัน จะได้ไม่งง ก็คือเคสที่หนึ่ง ก็คือเราจะตามขา C ใช่ไหม เคสที่สอง ในส่วนของขา C ก็คือเดี๋ยวชุดนี้จะย่อ X นะครับ แต่ขา C เนี่ยลองเช็คนิดนึงว่ามันแบบสมศักดิ์ศรีมันไหมที่จะเป็นขา C อ่าถึงเป้าพอดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็สมศักดิ์ศรีอยู่ แต่ว่าที่แบบทิ้งไส้นะ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็พอรับได้ และอันนี้อาจกำลังย่อขา X อ่ามุมมองนี้ก็คือพักตัวขา X เพื่อที่จะขึ้นต่ออีกชุดหนึ่งนะครับมาไปในทางขึ้น เคสที่สองก็คือเคสของ Impulse ก็คือขึ้นสองเข้าไปสาม ตรงนี้อาจจะเป็น loop ย่อยของขึ้นสาม ซึ่งอาจจะเป็น A ย่อ B เพื่อขึ้น C หรือเปล่า ก็อันนี้อาจจะเป็น B อันนี้อาจจะเป็น A จบ เพื่อไป B ก็ยังเป็นทางขึ้นอยู่นะครับ ส่วนเคสที่สามเนี่ย อันนี้จะเป็นเคสในทางลงแล้ว ก็คือเคสที่สาม ก็คือตาม N Impulse ก็คือขึ้นสองยังไม่จบหรือ B ยังไม่จบ ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งนะครับ หรือ A นะครับที่ยังไม่จบ ตรงนี้อาจจะเป็น A B C D E มอง triangle running valuation ที่เราตามกันอยู่ เหมือนคอมจะมีปัญหา ขึ้นสองหรือ B ตรงนี้ เพื่อขึ้นสามหรือ C เคสเนี้ยขึ้นแรงนะครับ เคสเนี้ยขึ้นแรงกว่าสองเคสแรกอีกนะเป็น running valuation ที่ขึ้นโหด อ่ะชุดนี้จะย่ออย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือ สามสิบแปดจุดสอง ไหม อาจจะรอสัญญาณการกลับตัวของมันเพื่อลุ้นเคสนี้อีกทีหนึ่ง แต่เคสเนี้ยยังมีdownside อีกได้อีกถ้าชุดนี้ยังไม่จบอ่ะให้ระวัง แล้วก็เคสที่สี่จริงๆจะมีเคสของภาพใหญ่ยังไม่จบ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เอาแค่สามเคสก่อนก็คือขา E ถ้าจบขา E ก็คือจะไม่จบสอง support ในการขึ้นเช่นเดียวกัน ประมาณนี้ ทีนี้เรากลับไปดูภาพของ week กันนะครับ แบบเร็วๆ พอไปดู week เนี่ย ไอชุดขาเนี่ย ตอนเนี้ยสัญญาณที่เราตามมุมมองของเคสที่ไอสี่เพื่อขึ้นห้าเนี่ย ของภาพของขาสุดท้ายเนี่ย ถามว่ามุมมองเนี่ย ยังลุ้นได้อยู่ไหม ผมมองว่าก็ยังพอได้นะ ถ้า week หน้ามันแบบเกิดปิดเขียวขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าในนี้ยังเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ยังลุ้น segment ที่ห้าได้อยู่นะ ตรงนี้อาจจะเป็นขา C ที่ยังไม่จบก็ได้นะ ก็ได้นะ เดิมเราตามไปมุมมองของรู้สึกว่าจะเป็น triangle แต่ตอนเนี้ยมัน confirm ในในภาพของ week ว่าขา C เนี่ยอาจจะยังไม่จบ อาจจะเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ห้า segment หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าดูด้วยสายตาเข้าตอนนี้เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามก็ยังเข้าเข้าเกณฑ์ของของ triangle อยู่นะแต่เป็น triangle อาจจะเป็นดีกรีที่เล็กเกินไป แต่ตอนนี้ตลาดเฉลยแล้วว่าเป็น A B C แล้วอาจจะมีขา D E หรือเปล่า ถ้าจะขึ้นต่อนะ ถ้าจะขึ้นต่อหรือตรงนี้อาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพของ E ใหญ่ที่เราตาม rebound เพื่อลงต่ออ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ชุดนี้ เพราะนั้นสิ่งที่สนใจตอนนี้ก็คือภาพของการลงชุดนี้จบหรือยัง เพื่อที่จะหาจังหวะเล่นอาจจะเล่นรอบ rebound หรือตาม sell หรือ short สั้นๆนะครับอ่ะตอนนี้เราเห็นราคามีหนึ่ง segment สอง segment อ่ะเราดับไปดู segment ที่สามกับจุดเริ่มต้นอยู่ที่สองศูนย์หกห้านะ high คราวที่แล้วนะครับ แล้วก็มีการแบ่ง segment ย่อยตรงนี้ W day ครับพอเรามาดู time frame day ในส่วนของ time frame day เนี่ย มีการเหมือนชุดนี้จะเป็น impulse หรือ non ไหมอ่ะลองเช็คนิดนึงครับคร่าวๆ ราคาตอนนี้ลงมาเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังติด gap ของ non อยู่นะ แล้วเริ่มมีสัญญาณการออกข้างนะครับ ให้ระวังนะ ชุดนี้นะครับ A B C อาจจะมีการ rebound X ได้นะครับ หรือถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกเป็นเคสของ triangle อ่ะผมอ่ะผมทำสีให้ให้ดูง่ายๆก่อนเคสนี้ A B C นะครับ จบ C สีฟ้าขึ้นขา D หรือขึ้นขาห้านะครับอ่ะอันนี้ไปได้สองอย่างเลย ภาพขึ้นนี้สีฟ้านี้ระวังขา short ถ้าเคสนี้จบนะ แต่สัญญาณยังไม่ได้ confirm ชัดเจนแต่ถ้ายังไม่จบก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ก็คือชุดที่ ชุดที่ขาลงยังไม่จบก็คือขาขา C ยังไม่จบ อ่ะ B ต้องจบตรงนี้นี่ขา C ยังไม่จบก็คือตรงนี้อาจจะเป็น not หนึ่งสองสามสี่ห้าหรือจะเป็น A B C X อาจจะลุ้นลงขาห้าได้อยู่นะอ่ะภาพถ้าถ้าดูจากทรงคลื่นเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่จบนะ อาจจะยังเหลืออีกสักขาหนึ่งหรือเปล่ายกเว้นว่าอ่ะขึ้นมา overlap อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขึ้นมา overlap ก็คือยืนเหนือประมาณสองศูนย์หนึ่งสองถึงสองศูนย์สองสี่ขึ้นไปนะ อันนี้วัดแบบกับหัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าภาพขาลงยังไม่จบนะครับ ในภาพใหญ่นะ แต่ภาพระยะสั้นเนี่ยลุ้นอาจจะเป็นขา X หรือ เอฟ สี่ นะ ในชุดนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะหาจังหวะในการเล่นรอบ rebound สั้นๆนะครับ ชุดนี้ อืม หาจังหวะในการเล่นรอบ rebound สั้นๆ เพราะฉะนั้นชุดนี้ พอ drop ไปดู สี่ ชั่วโมง สองศูนย์ ชุดนี้นะครับ อาจจะเป็น impulse ขึ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสองที่จบตรงนี้ไปหรือเปล่า แต่หรือว่าสองเนี่ยทั้งหมดนี่คือสอง แล้วทั้งหมดนี่คือกำลังลงสาม แต่ถ้าจบสองตรงนี้สามน่าจะยังไม่ถึงเป้า อ่า มันจะออกไปในเคสของ non พอ drop มาดูสี่ชั่วโมงมันจะก้ำกึ่งนะครับ แต่ถ้าใน day มันเหมือนมันจบที่ชุดนี้ อืม โอเค ไม่ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ จบตรงนี้หรือจบตรงนี้ ถ้าจบที่ อาจจบที่ชุดนี้ มันมีจบ จบอยู่ตรงนี้กับจบอยู่ตรงนี้ A C อ่ะ น่าจะจบตรงนี้ หรืออาจจะเป็น triangle ชุดนี้ A B C E triangle ไหม segment สอง segment สาม segment สี่ segment ห้า segment A B C D E Trend line A C ก็ก้ำกึ่งนะเดี๋ยวต้องมาเช็คสัดส่วนของ triangle นิดนึงนะครับ เช็ค แต่โอเคแหละไม่เป็นไรมันก็เป็น segment ที่สองเพื่อลง segment ที่สามตอนนี้เห็น segment ที่สามแล้ว ในโครงสร้างในภาพย่อยตรงนี้เริ่มเริ่มเริ่มกินเวลาข้างนานก็แปลว่าไอ้ชุดเนี้ยอาจจะจบอยู่ที่ตรงเนี้ย จะเป็น rebound ของอะไร rebound ของสี่ เพื่อลงต่อห้าไหมก็คือจะเทียบเท่ากับกรณีแล้วหรือเปล่านะครับก็คืออาจจะไซส์พอๆกัน อาจจะ sideway ไม่ได้เกิน สองพัน แล้วก็ลงต่อก็ได้ นะครับหรืออาจจะดิด rebound ให้สักนิดนึงอันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับในภาพระยะสั้นเพราะฉะนั้น เราไปดูกรอบของหนึ่งชั่วโมงครับในไอเดียในการเทรดผมก็เลยมองว่าถ้าชุดนี้นะครับราคาย่อมา อยู่ในโซนนี้ก่อนนะครับก็คือถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยอาจจะจังหวะในการ ถ้ารับความเสี่ยงได้ follow buy หรืออาจจะรอย่อ นะครับสองเงื่อนไขคือ follow buy เพื่อไปลุ้นเป้าโซนด้านบน นะครับกับ มันเบรกขึ้นไปแล้วรอมันย่อลงมา pull back แล้วค่อยหาจังหวะเข้าเพื่อไปลุ้นโซนด้านบน นะครับเพราะว่าความเสี่ยงก็คืออันนี้เราโซนเทนอยู่นะเวลา follow ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงที่ราคามันพร้อมที่จะปรับตัวลงต่ออันนี้คือต้องยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเคสนี้จะง่ายหน่อยก็คือย่อให้ก่อน ย่อมาให้หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยมีแท่งกลับตัวผมมองว่าน่าสนใจนะลุ้นลุ้นเล่นได้นะครับ แต่ถ้าหลุดมาหนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถ้าหลุดมาหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะทะลุลงมาถึงตรงนี้เลยหนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าเจ็ดสองตามเส้นตรงนี้ เส้นนี้จะเขียนว่าถ้าทะลุเนี่ยถ้าทะลุก็คือจะลงมาถึงตรงนี้ อ่า ถ้าทะลุนะ ตามเส้นนี้คือมันทะลุลงมาอาจจะระวังการเด้งขึ้นลงต่อมาตรงนี้เพราะฉะนั้นแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ นะครับ ส่วนภาพระยะสั้นถ้าเบรกขึ้นไม่ได้ขา sell หรือขา short ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นลุ้นรอบย่อสั้นๆได้นะสองศูนย์ศูนย์สองเนี่ยเป็นแนวต้านแข็งเดิมแล้วก็ สองศูนย์ศูนย์แปด <coughs> ขอโทษครับ โดยประมาณนะมีโอกาสที่จะย่อได้แต่ถ้าเกิดว่ามันกลับตัวขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะทะลุตรงนี้ไปเลย นี่ นี่ สองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งสี่นะครับ ประมาณนี้สำหรับแผนทองคำน่าจะเป็นมุมมองแล้วก็ ไอเดียในการเทรดของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่ ครับก็เช่นเคยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ